นี่คือดวงรายปักษ์ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2565 ของชาวธาตุลม เมถุน ตุล กุม ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ รวมไปถึงคนที่เกิดในวันอังคาร จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลยมาดูกันนะคะว่า 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้ ชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โห ต้องบอกเลยนะชาวธาตุลมนะช่วงเวลาที่ผ่านมาเหนื่อยล้ากับหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนะแต่ต้องบอกเลย 16 ถึง 31 ตุลาคมเป็นต้นไป รอดพ้นจากปัญหาค่ะนะมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากภัยอันตรายหรือปัญหาอุปสรรคทั้งปวงนะในเรื่องของการงานถ้าการงานช่วงเวลาที่ผ่านมาติดขัดอะไรต้องบอกว่า 16 ถึง 31 หลุดพ้นและจบจ้ะนะจบสะบัดบ๊อบเลยจบแล้วนะอะไรที่มันติดขัดที่มันเป็นปัญหาที่เป็นอุปสรรคจบแล้วนะคุณหลุดพ้นหรือรอดพ้นจากปัญหาอุปสรรคทั้งปวงแล้วนะถ้าหางานอยู่มีเกณฑ์ว่าจะได้งานนะถ้าเกิดว่าปัญหาของคุณคือการที่ยังไม่ได้งานนะหางานไม่ได้สักที 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้อาจจะมีข่าวดีว่าคุณจะได้งานหรือได้รับการพิจารณาส่วนใครนะในเรื่องของการเงินที่รู้สึกว่าจะมีติดมีขัดมีปัญหาอุปสรรคมีเงินไม่พอจ่ายมีเงินไม่พอใช้หนี้ต้องบอกว่า 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้มีเกณฑ์เหลือเกินว่าจะรอดพ้นจากปัญหามีโอกาสที่จะหาเงินได้ทันนะใช้หนี้ได้และมีโอกาสปลดหนี้มีสินทรัพย์นะต้องบอกว่า 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้มีเกณฑ์เหลือเกินว่าคุณจะมีโชคดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆคือต้องบอกว่าส่วนหนึ่งนะคือตัวคุณเองนะพยายามเต็มที่ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่บุญกุศลที่สร้างมามันก็ผลักดันอำนวยอวยชัยนะสนับสนุนหนุนนำคุณอีกให้คุณสามารถรอดพ้นจากภัยอันตรายและปัญหาทั้งปวงได้นะคะถ้าช่วงเวลาที่ผ่านมาติดขัดต้องบอกเลยมันจะรอดพ้นผ่านพ้นไปได้นะคะถ้าเกิดช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ติดขัดอะไรก็ต้องบอกว่าชีวิตบินไกลเจริญเติบโตก้าวหน้าไปสู่อีกจุดที่มันสูงกว่าเดิมอีกนะส่วนในเรื่องของความรักนะบางคนโสดอยู่ต้องบอกเลยนะเหมือนจะรอดพ้นจากความโสดนะเหมือนมีโอกาสว่าจะได้เจอคนใหม่ๆจากการเดินทางส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยอะไรที่ไม่ชัดเจนนะจากนี้ความคลุมเครือจะหมดสิ้นค่ะมีโอกาสจะชัดเจนหรือไม่ก็ต้องบอกว่ามีใครบางคนนะขี่ม้าขาวนะมาคว้าหัวใจคุณไปได้แล้วความรักดีกว่าเดิมส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วถ้าทะเลาะกันต้องบอกเลยดีกันแน่นอนเขาจะกลับมาความสัมพันธ์ดีขึ้นความสัมพันธ์พุ่งทะยานไปสู่จุดที่